3 เทคนิคง่ายๆ ติดขนตาให้หน้าเป๊ะแบบทอฟฟี่และเจ้าหญิงเคส ค่ะ ใครๆบ้างคะที่อยากจะมีหน้าเป๊ะทุกครั้งเวลาที่ออกกล้อง เวลาที่ออกงานสังคม เวลาที่ออกงานปาร์ตี้ต่างๆ ใครกันบ้างคะที่อยากจะมีความสง่างามแบบเจ้าหญิงเคสค่ะค่ะ เทคนิคแรกเลยนะคะ นั่นก็คือถ้าเราอยากจะตาโตนะคะ แบบทอฟฟี่หรือเจ้าหญิงเคสนะคะ ทีแรกเนี่ยทอฟฟี่ก็เป็นคนที่ตาไม่ได้โตมากนะคะ แล้วก็ไม่ได้ลึกมากเพราะว่าทอฟฟี่ก็มีส่วนผสมของคนเอเชียอยู่ด้วย แต่ทีนี้ทอฟฟี่มีเทคนิคดีๆค่ะ การที่เราจะตาโตได้นะคะ เราก็ต้องติดขนตาเบอร์ที่มีความรู้สึกว่าให้มันพอดีกับตาค่ะ แล้วก็ ถ้าเราอยากจะสง่างามด้วยเนี่ย เราก็จะต้องมีความแบบเลือกให้มันเข้ากับเรา ไม่ยาวจนเกินไป ไม่สั้นจนเกินไป อย่างเช่นอันนี้นะคะทอฟฟี่ก็เลือกมาเป็นอันที่ไม่ยาวไม่สั้นจนเกินไป แล้วก็ เราก็เวลาเราติดขนตาเนี่ยขนตามันจะยาวใช่ไหมเวลามันมาเนี่ยเราก็ต้องตัดส่วนหางตา มีใครหลายคนนะคะมาถามทอฟฟี่ว่าเอาเราจะตัดหางตาหรือหัวตาดีทอฟฟี่บอกว่าให้ตัดหางตาค่ะ เพราะว่าถ้าเราตัดหัวตานะคะ มันจะทำให้หน้าเราด้วนๆค่ะ เพราะว่ามันจะต้องเรียงไล่ให้มันเสมอกันค่ะ ค่ะ เทคนิคที่2นะคะ นั่นก็คือการทำให้ตาเราเฉี่ยวค่ะ ก็คือการที่ไม่ต้องตัดอะไรเลย ก็คือเราก็ติดไปเลยติดไปเลยแบบนี้เลยค่ะ ติดแบบว่า ยาวๆไปเลย จริงๆแล้วขนตาเนี่ยมันจะทำมายาวมากเพื่อสำหรับ ผู้หญิงที่เป็นแขกหรือผู้หญิงที่เป็นฝรั่งที่มีตายาวตาคมตาโตมากๆ แต่เวลาเราเป็นคนเอเชียเนี่ยเราจะต้องตัดใช่ไหมแต่ว่าทีนี้ถ้าเราอยากตาเฉี่ยวเราก็ไม่ต้องตัดเราก็ทำไปเลยแบบนี้อย่างวันนี้ทอฟฟี่นะคะ ก็ติดไปเลยค่ะ แล้วก็ติดให้เกินเลยออกไป มันจะได้ดูตายาวขึ้นเฉี่ยวขึ้นคมขึ้นค่ะ แล้วก็มีความสวยแบบเฉี่ยวเปรี้ยวแบบเจ้าหญิงเคสค่ะค่ะ ข้อ 3 นะคะนั่นก็คือการติดขนตาล่างค่ะ การเลือกขนตาล่างให้เหมาะสมนะคะ มันจะทำให้เราเนี่ยดูตาโตขึ้น ดูสวยแบบดูสวยเป๊ะค่ะ มีทั้งขนตาบนและขนตาล่างค่ะ ทั้งสง่างามน่ารักสวยแล้วก็เป๊ะมากยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าเราติดขนตาล่างเข้าไปด้วยค่ะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่ต้องการออกกล้องยังไงให้สวยหล่อออกกล้องยังไงให้ขายดีเสน่ห์หน้ากล้องออร่าหน้ากล้องออกกล้องยังไงให้มีเสน่ห์ออกกล้องยังไงให้ตาชออกกล้องยังไงให้ดูดีดูแพงดูปัง ใครที่อยากรู้เคล็ดลับดีๆ เทคนิคดีๆ ส่วนตัวอะไรเกี่ยวกับทอฟฟี่ก็พิมพ์มาได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะคะสำหรับใครนะคะที่ต้องการปรึกษาส่วนตัว private coaching ก็ทักทอฟฟี่มาได้ที่ inbox เลยค่ะ แล้วเราเจอกันในคอร์สนะคะ